สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พบกับครูอ้วนชวนกินเนี่ยนะครับ วันนี้ครูอ้วนจะมา สอนพี่น้องนะครับทำน้ำจิ้มสลัดโรลซีฟู้ดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ พี่น้องก็ เตรียมกระเทียมนะครับ กระเทียมจีนแบบนี้นะครับสัก10หัวนะครับผม แล้วก็พริกนะครับ พริกเขียวแบบนี้นะครับ พี่น้อง ไม่เผ็ดมากนะครับ สัก10หัวแล้วก็ใส่น้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นแบบนี้เลยนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับถ้วยหนึ่งนะครับ พี่น้อง ประมาณ100 ml นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปั่นก่อนนะครับ ปั่นให้มันเข้ากันก่อนนะครับ เสร็จแล้วพี่น้องก็ ใส่มายองเนสลงไปนะครับ มายองเนสอันนี้ใช้ยี่ห้อเซฟแพ็กนะครับ เดี๋ยวนี้เซฟแพ็กมันบ่ถึกเลยนะครับพี่น้องมันบ่ได้เอิ้นว่าเซฟเลยนะครับ คนให้เข้ากันนิดนึงนะครับ มันบ่ได้ ถือเลยนะครับเมื่อก่อนเซฟแพ็กก็ถืออยู่นะครับแต่เดี๋ยวนี้มันบ่ถือนะครับพี่น้อง เบสฟู้ดนี่60กว่าบาทแล้วครับเซฟแพ็ก75เลยพี่น้อง อันนี้500 ml นะครับ <coughs> ปกติครูอ้วนจะใส่มายองเนสลงไปก่อนนะครับมันฝืดนะพี่น้องมันไม่เข้ากันนะครับ ที่เราใส่น้ำเพราะว่ามันจะฝืดเกินไปนะครับ มันจะเข้มข้นเกินไปแล้วมันจะแบบว่ามันจะจิ้มไม่ได้นะครับพี่น้อง ลงไปให้หมดเลยพี่น้องครับ คนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอ่านแล้วมาคุย เสียงแม่เปิดเพลงนะครับพี่น้อง มีดนตรีคอด้วยนะครับ โอ้ยอย่าว่ามีลิขสิทธิ์เด้อ ปั่นต่อไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พี่น้องใส่น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลาที่ควรใช้คือน้ำปลานี้นะครับ น้ำปลานี่แซ่บอีหลีครับพี่น้อง เป็นน้ำปลาอย่างดีนะครับ ตวงซีเลยพี่น้อง ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับ ปั่นมือนี้กับเน่าบูดมืออื่นเลยนะครับ เสร็จแล้วพี่น้องใส่มะนาวนะครับ มะนาวนี้พี่น้องอย่าใส่เยอะนะครับ เพราะว่า มันบางหน่วยมันก็สมหลายนะครับ พี่น้อง บางหน่วยมันก็ผสมนะครับ ก็บ่แม่นมันผสมดอก มันก็สมทุกหน่วยแหละ แต่ว่า บางหน่วยมันสมโพดนะไหมครับ บางอันแม่นครับ แม่บอกว่าน้ำหน่อยน้ำหลายแม่นครับ แล้วก็ชิมดูก่อน ชิมดูก่อนนะพี่น้อง มันออกจะเปรี้ยวๆหน่อยนึงล่ะ ปากมะนาวใส่ โอ้มีดอยู่นี่ ใส่หน่วยหนึ่งก่อนนะครับ สูตรนี้ครูอ้วนทำขายอยู่นะครับ ขายอยู่บึงสีฐานมข.ประจำนะครับ ก็ไม่ประจำหรอกครับหากว่าขายเดียวพี่น้อง <laughs> พี่น้องนะครับ เอาถ้วยบีบน้ำบักนาวใส่ถ้วยก่อนนะครับเนาะอย่าบีบเข้าไปนี่นะครับ พี่น้องห้ามมีใน นะครับ ห้ามมีในบักนาวนะครับเนาะ โอเค ครับ เอาในออกด้วยนะคะพี่น้อง บักนาว รอบนี้เห็นว่าครับนี้มันจะมีในเข้าก็เอาออกนะครับ ค่อยๆเติมน้ำมะนาวลงไปนะคะพี่น้อง ค่อยๆเติมลงไปนะครับ เติมลงไปจากสองช้อนก่อนนะครับนะ อีกหน่อยนึง ถ้ามันส้มเฮาก็เซานะครับ ซิมเบิ่งนะครับ ซิมเบิ่งนะพี่น้อง แซ่บกำลังพอดีแล้ว หอมบักนาวพร้อมนะครับ ใส่อีกหน่อยนึงก็ได้เนี่ย ประมาณ 1 ช้อนชา บักนาวก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เมื่อกี้ 1 ช้อนชา <laughs> ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ รวมๆกันนะครับ ชิมเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ แซ่บแล้วนะครับพี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้แล้วครับ โอเคครับ นี่คือสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับพี่น้อง ของครูอ้วนนะครับ เป็นสลัดโรลน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ